สวัสดีค่ะ พิธาเปิดใจเกิดอะไรขึ้นโค้งสุดท้ายลั่นถ้าทำแบบนี้เป็นนายกไปแล้ว หลายคนก็ต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นในวันโหวตนายกทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชวดเก้าอี้นายกโดยล่าสุดทิมมาเปิดใจในรายการแฉประจำวันที่ 4 กันยายน 66 มีบางช่วงบางตอนถามว่าได้ยินว่ามา ว่ามีสวบางส่วนที่อาจจะโหวตให้ประมาณ 60 ซึ่งก็อาจจะผ่านแล้วแต่เกิดอะไรขึ้นในโค้งสุดท้าย โดยคุณทิมบอกว่า ในห้องทำงานตนมีติ๊กเขียวเข้มคือประกาศต่อหน้าสาธารณชนว่าโหวตให้เหลืองคือรอฟัง ขอรอฟัง ขอเจอตัวและแดงคือไม่โหวตแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนั้นมีโอกาสมากที่ผมจะเข้าทำเนียบรัฐบาลแต่สิ่งที่ผมชั่งใจและทำไม่ได้คือผมไม่สามารถกลับคำพูดตัวเองได้ ถ้าผมคิดว่าผมกลับคำพูดช่างมันตระบัดสัตย์ปุ๊บผมเป็นนายกไปแล้ว ผมกล้าพูดแบบนี้เพราะ 1-2 อาทิตย์แรกไม่ว่าจะสภาบนและสภาล่างผมรับโทรศัพท์คุยตลอดเวลาผมคิดเลขเป็นว่าผมขาดอีกเท่าไหร่ผมรู้พรรคไหนมีจำนวนเท่าไหร่สวที่ให้มาเขียวเต็มเท่าไหร่อันนี้พูดได้ว่าท่านอภิปรายในสภาว่าผมถอยหลังเรื่องวางเรื่อง71เสียงมาทันทีผมให้คุณเป็นนายกเลยแต่สิ่งที่ผมไม่สามารถทำได้ก็คือการที่เอาธงที่ประชาชนมอบให้ผมในวันที่ 14 พฤษภาและเอามาฟาดเขาคิดว่ามันคือเรื่องการเชื่อมั่นศรัทธาทำงานผมเลยตัดสินใจว่าผมรอ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ